สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกทุกท่าน ครับวันนี้เรามาดูสูตรเลขวิ่งล่างตัวเดียวกันบ้างนะครับนะเป็นข้อมูลนะครับแล้วก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับได้ไป วิเคราะห์พิจารณากันนะครับเป็นสูตรเลข วิ่งล่างตัวเดียวนะครับมีสถิติอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง งวดรวดนะครับเป็นข้อมูลแล้วก็แนวทางนะครับในการนำไปวิเคราะห์พิจารณา เพื่อนำไปตัดสินใจนะครับในการนำไป คิดและก็คำนวณเพื่อประกอบการเลือกซื้อรางวัลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูสูตรและก็วิธีการคำนวณกันเลยนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับสถิติสิบสองงวดรวดนะครับ สูตรนี้จะใช้วิธีการคำนวณนะครับใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งจากนั้นบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ มีตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งเป็นหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเจ็ดบวกกันสามครั้งได้ยี่สิบเอ็ดนะครับอ่ะมาดูงวดแรกนะครับผลบวกกันเลยนะครับ งวดแรกผลบวกได้ออกมาดังนี้นะครับ เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกห้าได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งได้สิบห้า สิบห้าบวกแปดได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบแปดนะครับให้เอาผลเฉพาะหลักหน่วยนะตัวเดียวเลขแปดนะครับ ก็จะได้วิ่งนะครับตัวเดียวแปดนะรางวัลเลขท้ายนะครับสองตัวล่างออกแปด สามนะครับเข้าที่เลขแปดหลักสิบล่างนะครับถูกเป็นงวดแรกงวดที่หนึ่งนะครับ นี้มาดูสูตร อ่าต่อมานะครับโทษทีมาดูอ่างวดต่อมานะครับ งวดที่สองนะครับสามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า สิบห้าบวกห้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสองได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งนะครับได้เท่ากับยี่สิบสามเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขสามนะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกสาม หกนะครับเข้าที่เลขสามหลักสิบล่างนะครับถูกเป็นงวดที่สอง ครับต่อมาเป็นงวดที่สามนะครับห้าบวกกันสามครั้งได้สิบห้า ผลบวกได้ดังนี้นะครับหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง สิบสองบวกสี่ได้สิบหก สิบหกบวกสี่ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งได้ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ได้เท่ากับยี่สิบสองนะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขสองนะงวดที่สามนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างเก้า สองนะครับเข้าที่เลขสองหลักหน่วยล่างถูกเป็นงวดที่สาม อ่ะทีนี้มาต่อกันนะครับงวดที่สี่นะครับเจ็ดบวกกันสามครั้งได้ยี่สิบเอ็ดนะครับให้เอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขหนึ่งนะครับ งวดที่สี่นะครับผลบวกได้ดังนี้แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งได้สิบห้า สิบห้าบวกสองได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งได้สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบนะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์ งวดที่สี่นะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกสามศูนย์นะครับเข้าที่เลขศูนย์หลักหน่วยล่างถูกเป็นงวดที่สี่ ต่อมางวดที่ห้านะครับเก้าบวกกันสามครั้งได้ยี่สิบเจ็ดนะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขเจ็ดนะครับ งวดที่ห้าผลบวกได้สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์ได้สิบสี่ สิบสี่บวกสี่ได้สิบแปด สิบแปดบวกแปดได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งได้ยี่สิบเจ็ดนะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขเจ็ด รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างงวดต่อมาห้า เจ็ดนะครับเข้าที่เลขเจ็ดหลักหน่วยล่างนะครับถูกเป็นงวดที่ห้า ต่อมางวดที่หกนะครับหก หนึ่งเป็นหก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปดนะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขแปด ผลบวกก็จะได้เก้าบวกห้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกเก้าได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหนึ่งได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกห้าได้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกเก้าได้สี่สิบหก สี่สิบหกบวกหนึ่งได้สี่สิบเจ็ดนะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขเจ็ด รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างงวดต่อมาศูนย์ เจ็ดนะครับวิ่งตัวเดียวเจ็ดเข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับถูกเป็นงวดที่หก ต่อมาเป็นงวดที่เจ็ดนะครับอ่าสองบวกกันสามครั้งได้หก หกบวกเก้าได้สิบห้านะครับสิบห้าบวกศูนย์ได้สิบห้า สิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามนะครับได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกได้ สามสิบ สามสิบบวกเก้าได้สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสี่สิบ เอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์ รางวัลเลขท้ายนะครับสองตัวล่างออกศูนย์ สามนะครับวิ่งตัวเดียวศูนย์เข้าไปที่หลักสิบล่างนะครับถูกเป็นงวดที่เจ็ด อ่ะต่อมานะครับงวดที่แปด สามบวกกันนะครับสามครั้งได้เก้า สามบวกแปดได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกแปดได้ สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกเจ็ดได้สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกแปดได้สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับห้าสิบเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกหนึ่งศูนย์นะครับวิ่งตัวเดียวศูนย์เข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับถูกเป็นงวดที่ แปด ต่อมานะครับงวดที่เก้า เจ็ดบวกกันสามครั้งได้ยี่สิบเอ็ดนะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขหนึ่ง เจ็ดบวกหกได้สิบสาม สิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งได้สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดได้สามสิบ สามสิบบวกเจ็ดได้สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบแปดเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขแปดนะครับ งวดต่อมารางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกห้าแปดนะครับวิ่งตัวเดียวแปดเข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับถูกเป็นงวดที่เก้า ต่อมางวดที่สิบนะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่นะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขสี่นะ เก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสี่ได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกศูนย์ได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างงวดต่อมานะครับศูนย์ เก้านะครับเข้าไปที่หลักสิบล่างเลขศูนย์นะครับเป็นงวดที่สิบ อ่ะทีนี้มาดูงวดที่สิบเอ็ดกันนะครับ เจ็ดบวกกันสามครั้งได้ยี่สิบเอ็ดนะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขหนึ่ง ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งได้สิบหก สิบหกบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกสามได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสองได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบหกนะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขหก รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างงวดต่อมานะครับศูนย์ หกวิ่งตัวเดียวหกล่างนะครับเข้าไปที่หลักหน่วยล่างถูกเป็นงวดที่สิบเอ็ด งวดที่ผ่านมานะครับเป็นงวดที่สิบสองนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสองบวกกันสามครั้งได้หกนะครับ ผลบวกงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่สิบสอง ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกสี่ได้สิบหก สิบหกบวกสองได้สิบแปด สิบแปดบวกสามได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบสองนะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขสองนะ งวดที่ผ่านมานะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างศูนย์ สองนะครับวิ่งตัวเดียวเลขสองล่างนะครับเข้าไปที่หลักหน่วยล่างถูกเป็นงวดที่สิบสอง สูตรนี้มีสถิติทั้งสิ้นนะครับสิบสองงวดรวดนะครับอ่ะดูเพื่อเป็นข้อมูลนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะถูกใจนะครับก็เลือกไปวิเคราะห์พิจารณากันดูนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ทีนี้มาดูงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับสูตรนี้อ่ะมาดูกันนะครับแปด หนึ่งเป็นแปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่นะครับให้เอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขสี่ จากนั้นอ่ะบวกกันนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกเก้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้านะครับสิบห้าบวกหนึ่งได้สิบหก สิบหกบวกหกได้ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองบวกห้าได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบแปดนะครับสูตรนี้วิ่งตัวเดียวนะครับล่างก็คือเลขแปดนั่นเองนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับดังนั้น ข้อมูลสองตัวล่างนะครับ ถ้ามาตามสูตรนี้นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สองตัวล่างที่เราได้เน้นกันไปแล้วนะครับนะวิ่งตัวเดียวแปดนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับถ้ามานะครับ ตรงหลักนะครับก็จะอยู่ที่หลักหน่วยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสามแปดสองแปดนะครับนะ เน้นเป็นตัวเด่นตัวดังกันไปเลยนะครับนะแล้วก็อย่าลืมกันหนึ่งแปดกันไว้ด้วยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเนาะอ่ะนะครับนำไปดูและก็วิเคราะห์พิจารณานะครับตัดสินใจนะด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับทุกๆสูตรทุกๆข้อมูลนั้น เป็นเพียงแค่การคิดและก็บวกกันของตัวเลขนะครับในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้น ดังนั้นเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับควรที่จะใช้ วิจารณญาณของท่านในการรับชมและก็ตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับวันนี้นะครับจบข้อมูลกันไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันด้วยดีตลอดมาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ